ความเป็นมาของคุณคมสันก็ไม่ไม่ไม่ต้องถามเขาเยอะเพราะว่าเราดูจากหนังเราก็พอทราบใช่ไหมแต่ว่าแค่เหมือนแบบอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้เขาแบบมีพลังขนาดเนี้ยเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่
ครับ
เขาอยากมีเงินเขาอยากรวย
อืมอืม
คือ concept เขากับผมอะใกล้ๆกันอยากรวยแต่คือผมจะบอกว่าพี่คมสันเนี่ยอายุเขายังไม่เยอะนะพี่สามสี่
ฮะ
ฮะตอนนี้เหรอพี่
ตอนนี้สามสี่เขาอ่อนกว่าผมสิบสองปีอะ
เฮ้ย
ว้าวผมนึกว่าเขาแบบสี่สิบกว่า
นึกว่ารุ่นรุ่นเรา
แต่ว่าคมสันนี่ทำงานวันละยี่สิบสามชั่วโมงอะ
เออเหมือนที่ ซี เค บอกครับว่าถ้าคุณอยากขึ้นไปเร็วๆไม่มีคำว่า work life balance แม่งอดหลับอดนอนอย่างเดียว
มันไม่มีทางลัดอะนะ เพราะอย่างพี่สมัยก่อนพี่ก็นอนเฝ้าแบบปลา
ใช่วันหนึ่งผมว่าทำงาน สิบเจ็ด สิบแปด ชั่วโมงอะนอนที่ห้องรับแขกในออฟฟิศที่ฟาร์ม
แล้วทำไมพี่ต้องเฝ้าฟาร์มขนาดนั้นน่ะ
เพราะมัน shipment ตลอดเวลาไงพี่
อ๋
กับต่างชาติ
shipment พี่ส่งต่างชาติแม่งแพ็คปลาเที่ยงคืนรถ
อ
cargo มารับตีสามอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องดูเออแล้วก็ออกอินวอยอะไรแม่งทำแนบใบแนบเครื่องอะไรแม่ง
ก็ต้องดู พี่ทำเองเหรอ
ทำไม่หมด
พระเจ้าช่วยโอเค
แต่ว่าจริงๆดูไว้แล้วก็ไม่ต้องกดดันเพราะว่าเหล่านี้ที่เราพูดถึงคือระดับช้างเผือกคือตัวที่หลุดออกมาคือแบบ
รุ่นหนึ่งมันมีไม่กี่คน
มีน้อยจริงๆคือคนแบบนี้
ยูนิคอร์นยูนิคอร์น
คือดูเอาไว้แล้วคุณก็ inspire แบบสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
ไม่ต้องวิ่งเต็มฝีเท้าเท่าพี่ดิวเท่าคุณคมสันอะไรอย่างนั้นเราวิ่งเท่าที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยวิ่งเท่านี้แล้วเราได้เงินได้ทองกลับมาแล้วเรารู้สึกเท่านี้เรา happy เราอยู่ได้คุณวิ่งแค่นั้นได้อยู่
แล้วแต่คุณเลยนะ
เทียบผมกับพี่คมสันเนี่ยคนละแบบผมว่าเขาแบบ energy เขาเหนือผมขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเขาสู้มากเขาเป็นคนเหมือนเสพติดความสำเร็จด้วย
อ๋
อืม
จริงๆตอนเนี้ยเท่าที่คุยกันอ่ะเขา
อ
retire ได้แล้วนะอายุสามสี่เขา
อ่า
retire สบายอ่ะไม่ได้
แต่ไม่
รู้สึกว่าพอไม่ทำงานแล้วชีวิตแม่งขาดอะไรเขาอยากจะ success stage หนึ่ง stage สอง stage สาม